5 ล้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นไง ปินชอบไหม
ชอบค่ะ ห้องสวยมากเลยอะเฟอร์นิเจอร์ก็สวย
ครับ
แถมวิวยังสวยอีก
นี่ปินชอบเนี่ยซันก็ดีใจแล้วนะ นี่เราจะสร้างครอบครัวกันที่นี่นะ แล้วก็มีลูกสัก2 คนดีไหม
เฮ้ยคุณพูดอะไรอะ
นี่ ห้องนอนอยู่ทางนู้นน่ะซันว่าเราไปสร้างลูกสัก3 คนดีกว่าไปเร็ว
อือหือ ค่ะ แล้วเย็นนี้ซันอยากทานอะไรคะ เดี๋ยวปินแวะซื้อเข้าไปให้ คิดว่าปินน่าจะถ่ายงานเสร็จก่อนที่ซันจะเลิกประชุมนะ ก็เหลือถ่ายรูปโปรโมทซีรีส์แค่3เซตเองอะค่ะ ค่ะ ไว้เจอกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวค่ะซัน รักซันนะคะ ไปค่ะ
แหมคุณปิ้นคุยโทรศัพท์แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างเงี้ยคุยกับแฟนใช่ไหมครับ
อุ้ย คุณโฟกแฟนเฟิร์นที่ไหนล่ะคะปิ๊นยังไม่มีแฟนหรอกค่ะ ทุกวันนี้นะคะก็ <laughs> เหงาจะแย่อยู่แล้วอะค่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักที
งั้น ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับพอดีว่าจะเอาไปโปรโมทซีรีส์เรื่องใหม่พอดี
ได้สิคะยินดีเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ อุ้ย แสงสวยจังเลยค่ะคุณโฟกส่งให้ปินด้วยได้ไหมคะ
งั้น เอาไลน์คุณปิ้นมาสิครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะไลน์ปิน ถ้ามีอะไรอ่ะคุณโฟกก็แนะนำปินได้เลยนะคะ พอดีว่า ปินชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันตื่นเต้นดีค่ะ งั้นปินขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ครับ
อ้าวพี่ดีม
อ้าวว่าไงครับ
เป็นไงคะวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกครับ แล้วปิ้นล่ะ
โอ้โหปินไม่เหนื่อยเลยค่ะสบายสบายแต่
ดีครับ
อะไรติดหน้าพี่ดีมอะคะ
อะไรเหรอครับ
เออ เดี๋ยวปินเช็ดให้นะคะ มานี่ค่ะเดี๋ยวปินเช็ดให้
อ๋อครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บ้านพี่ดีมที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้ใกล้เสร็จยังคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็เสร็จไป 70% แล้วครับ แล้วก็กำลังจะสร้างสระว่ายน้ำใหม่ด้วย
โอ้โห นี่ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมชวนปิ้นไปด้วยนะคะ ปิ้นอยากลองเล่นน้ำสระว่ายน้ำใหม่
ได้ครับ ถ้าสระว่ายน้ำพี่เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย พี่จะให้ปิ้นเนี่ย ว่ายเป็นคนแรกเลย
สัญญานะคะ
สัญญาสิครับ เดี๋ยว พี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
ก็ในส่วนของวันอาทิตย์นี้นะคะก็เรียบร้อยตามที่อยู่แจ้งไปเลยนะคะคุณโฟกแล้วก็ในส่วนของ location ค่ะเรื่องบ้านอันนี้นะคะเขาจะให้ใช้ได้ในตอนเที่ยงถึง3 ทุ่มนะคะ
อ๋ออ๋อแล้วนักแสดงนัดเรียบร้อยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยดีค่ะ
ดีครับงั้นเดี๋ยวเราพักกันสัก10 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาประชุมกันใหม่
ได้ค่ะ
ครับ
ไป
ปิ้น ผมไม่ไหวแล้วครับ เลิกประชุมแล้วรีบกลับมารอผมที่บ้านนะครับ
ปินก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนี้เจอกันที่บ้านนะคะ ปินมีของขวัญจะให้ด้วย
เอ๊ะ ของขวัญอะไรล่ะครับ
ไม่บอกหรอกค่ะ ถ้าบอกไปเนี่ย ก็ไม่ตื่นเต้นสิ แต่รับรองนะคะว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน เดี๋ยวปินไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้ครับ
อืม
โอ๊ยพี่ดิม ตกใจหมดเลยอะค่ะ
อืมพี่ขอชื่นใจหน่อยสินะ
โอ๊ยอย่าค่ะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
โอ้ยอีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้อะอดใจไม่ไหวแล้วว่ะ
แหม อย่าเพิ่งใจร้อนสิคะ พอดีว่าปินเพิ่งซื้อชุดว่ายน้ำมาใหม่อะค่ะ อยากให้พี่ดีมช่วยดูหน่อยว่าปินใส่สวยหรือเปล่า
นี่ ปิ้นเนี่ย ใส่อะไรก็สวย ขนาดไม่ใส่ ยังสวยเลย
อุ๊ยพี่ดีมบ้าพูดอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ งั้น
นะชื่นใจหน่อย
เดี๋ยวปินมานะคะ
ก็ได้
เจ้านายสั่งงานเยอะจังวะ โอ้โห สงสัยข้าวใหม่ปลามันเว้ย ปิ้น
โอ๊ย เอ้าซัน ทำไมวันนี้กลับมาไวจังเลยอะคะ
นี่ปิ้น เมื่อกี้ใครมาส่งอะ
เมื่อกี้เหรอ อ๋อ คุณโฟกอะค่ะ ที่เป็นโปรดิวเซอร์ซีรีส์ไง พอดีว่าถ่ายงานเสร็จแล้วอะ เขามาทำธุระแถวนี้ปินก็เลยขอติดรถเขากลับมาด้วย ซันคะ วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมอะ ไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวปินถูหลังให้ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเปิดน้ำอุ่นๆให้เลย ไปนะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะซัน อาบน้ำแล้วสบายตัวขึ้นไหม
ปิ้น นี่คืออะไรฮะ อธิบายมาสิข่าวเนี้ย
เออ คือ <laughs> มันไม่ได้เป็นอย่างที่ซันคิดนะคะ นักข่าวพวกนี้ ทำไมต้องเขียนข่าวแกล้งกันด้วยอ่ะ คือ วันนั้นปิ๊งไปทานข้าวกับพี่ดีมจริงๆค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปกันแค่สองคนนะคะ ยังมีน้องๆนักแสดงอีกตั้ง 4-5 คนไปด้วยอ่ะ แต่ไอ้ภาพนี้มันเป็นจังหวะที่น้องๆเขาไปเข้าห้องน้ำกันพอดี แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะคะ ยังมีน้องนั่งอยู่ด้วยอีกตั้งหนึ่งคน แต่ นักข่าวพวกนี้มันก็หามุมมาเพื่อจะเขียนข่าวอ่ะ ซัน ซันต้องเชื่อปินนะคะ ซัน ปินรักซันคนเดียวนะ
ครับ ผมเชื่อปินนะ
มีแค่ซันคนเดียวนะคะ
ครับ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะคุณโฟก เป็นโดนนักข่าวให้เขียนข่าวให้เป็นเสียหายๆอ่ะ คุณโฟกต้องเชื่อปิ้นนะคะ มันมีแค่คุณโฟกคนเดียวนะคะ
โอเค ผมเชื่อคุณก็ได้ ไม่ต้องร้องแล้ว
โอ้ย
เอา
โอ้ยมีอะไรกินบ้างคะซันวันเนี้ย ปิ้นหิวหิวอ่ะแล้ววันนี้ก็ไปออกอีเวนต์มาด้วย
เอาเหรอ
เหนื่อยอากาศก็ร้อน
โหของกินเหรอนี่ซันเตรียมไว้เพียบเลยนะเดี๋ยวปิ้นเนี่ยไปอาบน้ำอาบท่าก่อนไปอ๋อแล้วสักพักเนี่ยเพื่อนซันมานะสองคนเป็นเพื่อนใหม่นะแต่ปิ้นไม่น่ารู้จักหรอก
อ๋อคะ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวปิ้นไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะ
ได้ครับ ฮัลโหลครับ เข้ามาได้เลยครับ
นี่มันอะไรกันอะ
นี่ปิ้น ตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะนี่ไงเพื่อนใหม่ซันที่ซันแนะนำให้รู้จัก นี่นะคุณโฟก ส่วนเนี่ยคุณดี อ๋อแต่ซันว่า คุณเนี่ย น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะ
ซันพูดเรื่องอะไรครับ ปิ้น ไม่เข้าใจอ่ะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับคุณซัน คือผมกับคุณดีมเนี่ยไม่รู้จริงๆเลยครับว่าคุณปิ้นเนี่ยมีคุณซันเป็นแฟนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกผมว่าโสดมาตลอด
ใช่ครับ คือเขาก็บอกผมแล้วเหมือนกัน จนวันที่ลงข่าวผมกับคุณปิ้นเนี่ยผมก็ได้รู้ความจริงจากคุณโป๊กว่า เราสองคนเนี่ยโดนหลอกทั้งคู่ จนกระทั่งวันเนี้ยที่คุณติดต่อพวกผมมา ครับ
ต้องขอโทษคุณซันจริงๆนะครับที่ทำให้เรื่องราวมันบานปลายมากขนาดนี้
เช่นกันครับ
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วครับ
คุณซันครับ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ผมว่าผู้หญิงอย่างคุณปิ้นเนี่ย เป็นผู้หญิงที่คบไม่ได้นะครับ เขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเกินไป ไม่รู้จักความรักหรอกครับว่าเป็นยังไง ยังไงก็ อยู่ห่างๆดีที่สุดแล้วครับ
ขอบคุณครับ
นี่พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันใช่ไหม
หลอกเหรอ ใครกันแน่ที่หลอกฮะ เธออ่อยผู้ชายไปทั่วสับรางรถไฟโคตรเก่งขนาดเนี้ยฮะ
ไม่จริง ซันคะ มันสองคนรวมหัวกันแกล้งปินน่ะซันอย่าไปเชื่อพวกมันนะคะ
อะไร เขาไม่เรียกว่าแกล้งครับ เขาเรียกว่า เปิดโปงผู้หญิงหลายใจ
แก มันไอ้ผู้ชายแห่งซวย
รอแป๊บนึงนะครับ
ซันจะไปไหนอะคะซันอย่าทิ้งปินไปไหนนะปินรักซันนะคะ ซันอย่าทิ้งปินไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปิ้นเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆผมไม่ได้ไปไหน กระเป๋าเนี้ยของคุณ คุณต่างหากที่ต้องไป
ไม่เอาอะซันอย่าทิ้งปินนะปินไม่ไปไหนอะ
นี่ปิ้นคุณฟังผมให้ดีนะ คอนโดเนี้ยมันเป็นของผม ชื่อที่ซื้อ ก็ชื่อของผม คนที่ต้องไปคือคุณเชิญครับ
ซัน
นี่ คุณจะไปดีๆหรือว่าให้ผมเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปบอกนักข่าวฮะ แล้วผมขอให้คุณเนี่ยโชคดีนะ ขอให้คุณเนี่ยได้เจอคนที่เขารักคุณจริงๆนะ ไปเลยนะ ไป
คุณทำดีสุดเลยครับคุณซัน
ครับ
งั้นวันนี้เรามาฉลองกันไหมครับ
ก็ดีนะฮะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ไม่เป็นไรครับ
ร้านไหนดีครับ